เอ้ย
ยังมึงเปิดเพลงได้
ละได้ยินเสียง นอคนให้
มงส่งเสียงได้ไหน
คิดว่ามีคนตายอายเลยเข้าไป ส่อง
เออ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 
มอง เมืองบ่ขัวและใส คนตายนั้นปัดบ่มี
เออเออ
ละเหตุมาเป็น จังสี่จึงถามข่าวการเป็นมา น้ำตาเฮาลิ้นตกเมื่อได้ยิน น้องคำแจ้ง
เออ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 
ว่าเสดียนางน้อง
นี่เสดียง
เลยเสียงย้อนงูกระตา ป่า แต่ลูกอ่อนน้อง ไปนำสู่ผู้บ่าวเวียง โอ้ย โอ้ โอ้ย
ละนา
พอตาโลกยกเรือขึ้นมากล่าวเป็นเรื่องราวที่เขาลือกันมา เลี้ยงแม่ไม้ใจเลี้ยวให้ก็มา เกี่ยวข้องทางมาที่จาใจของนาง ยามพอตายเป็นแม่ไม้พันเก่า น้ำตาพันเบาแทงนายข้ากองฟอนยังสะท้อนใจวายบอกว่าในหัวใจสาวแม่ไม้สิ้นไม่ตี ผัวนางสิ้นชีวีเขาจี ผัวนางสิ้นชีวีเขาจีบ่ทันปีน้องไปมีสู้คู่คอง ลูกความทองผัวเก่าสองที่เจ้าบ่ป้านี่เลยสิแล่นไปนอนอำสู่ น่าเอ็นดูผู้ตาที่ยังอ่อน ยามกินยามนอนห้องหาพ่อบ่มี น้ำตาตกเศร้าแสนโศกตกที่ห้องหาพ่อบ่มีแม่ตกคนนี้พระเพียนเต้นดูลาน้ำตาแตกใน อยากจะเข้าสิรอเจ้าไปขายเป็นนางบำเลยใจไปแต่เพียงวันวัน เพียงฉันนั้นอย่าไปฝันได้ว่า เพียงฉันนั้นอย่าไปฝันได้ว่าเอาเป็นคนบ้านป่าอย่าไปฝันที่เก่งนอนเดินไฟ มาขี้สร้างคนโกงวงเกียนมาฟังเสียงแมงอีชีวะนอยามแดง โอ้แสงเทียน ก่อนนั้นเคยแจ้งสว่าง วันนี้น้องมาเหินห่างลืมทุกอย่างถึงถึงจันทร์ หรือบ่าวเวียงจันทน์เขางามมังมีสีแสงน้องเพียนน้องสาวเปลี่ยนแปลง
ลืมกระบองไปนอนซ้องแสงไฟ
ลีหอน
เอ้า
กลับมาบ้านเมืองเฮาเจ้าอย่านายกลับมาบ้านเมืองเฮาเจ้าอย่านายสาวด้านยาวบ้านได้อย่าเป็นหายดังเขากลับสู่ยาวตูบกระท่อมเชียงนาอย่าได้ไปมัวหาวิ่งลาวางเนเวินกวาง
อืม
โอ้เส
แองเทียนก่อนนั้นเคยแจ้งสว่างป่านนี้น้องมาเหินห่างลืมทุกอย่างเวียงจันทน์ลืมลูกเสียทิ้งลืมถิ่นบ้านป่าคาดอน
เราลืมน้ำผักกระทอนคนเขาให้ข่าว
เอาเกี่ยวเนอะเกี่ยวเนอะ
กลับ
คืนมาคืนมานน้องสองเทียน
วล เก็บมาเก็บผักผมเฮียนที่น้องเทียน
เคยต้มเคยแกง
หรือบ่าว
เวียงจันทน์เขางามมังมีชื่อแสงน้องเทียนน้องสร้างเปลี่ยนแปลง
ลืมกระบองไปนอนซ้อน
แสงไฟเลียวกลับมาบ้านเมืองเฮา
เอาอย่างนี้มา
กลับมาบ้านเมืองเจ้าจะนายสาวนายยาวมาได้อย่าเป็นไอ้ดังเขากลับสู่ยาวสู่กระท่อมเทียงนาอย่าได้ไปมัวหาวิ่งลาวางเนื้ออ้นกวาง
เงินลังหน่อยยัง
คอยนางกับเต้าเงินลำน้อยยังคอยนาง
ยังไล่กันแค่
แม่น้อยเจ้ายังคอยเจ้าตามมาหรือว่าน้องน่ะมีมังสุขสุ่มเจ้าอย่าลืมนาตุ่มป่าสนิมนอคีมบาน
โอ้ย。